เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่อัปเดตสถานการณ์ของอูโก เอกิติเก้กองหน้าจากแฟรงก์เฟิร์ตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดครับดาวิดออนสตีนสายข่าวคนดังระดับ tier หนึ่งของ The Atlantic ที่พูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างดาวเตะวัยยี่สิบสองปีรายนี้กับทัพผีแดงเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยครับและก็ยังมีย้ำพูดถึงสถานการณ์ของไบรอัน เอมเบอโมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ด้วยเช่นกันมาเริ่มกันที่อูโก เอกิติเก้กันก่อนนะครับซึ่งดาวิดออนสตีนได้ระบุไว้ว่าเมื่อคุณพูดคุยกับสโมสรในอังกฤษพวกเขามองว่ามีโอกาสจะดึงตัวเขาได้ในราคาที่ต่ำกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรืออาจจะราวๆ แปดสิบ ล้านปอนด์บวกกับ add-on เพิ่มเติมต่างๆซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าสโมสรเหล่านั้นจะวางโครงสร้างของดีลนี้ไว้ยังไงบ้างแต่มันก็มีความหวังอยู่บ้างว่าราคาที่แฟรงก์เฟิร์ตปล่อยข่าวออกมานั้นอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นจริงๆส่วนข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่รู้ว่าทีมผีแดงจะให้ความสนใจในตัวเขาอย่างเต็มที่หรือเปล่าดังนั้นผมจึงคิดว่ามันค่อนข้างจะคาดเดาได้ดูเหมือนว่ามีการสอบถามข้อมูลไปบ้างแล้วด้วยแต่ถ้าว่าจริงๆนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้วล่ะที่ต้องสอบถามเกี่ยวกับนักเตะหลายๆคนเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขของดีลนั้นรวมถึงเอาเข้าจริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจจะสนใจนักเตะคนนี้จริงๆก็เป็นได้และมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่พวกเขาเนี่ยจะเดินหน้าเซ็นสัญญาจริงๆเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สอบถามนักเตะไปหลายคนเลยล่ะเท่าที่ผมทราบมาและแน่นอนสุดท้ายพวกเขาก็จะนำมันมาวิเคราะห์ดูความเหมาะสมอีกครั้งก่อนจะเลือกเซ็นสัญญา จากนั้นครับดาวิดออนสตีนก็ได้พูดถึงตลาดนักเตะของทัพผีแดงเรากับสถานการณ์ในตอนนี้รวมถึงความคืบหน้ากับดีลของแบรนด์เอมเบอโมกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดด้วยด้วยกับเรื่องนี้ครับดาวิดออนสตีนได้กล่าวต่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถปิดดีลแบรนด์เอมเบอโมได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงการขายออกด้วยซ้ำแต่หลังจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะจำเป็นต้องขายออกเพื่อเปิดทางให้กับการเสริมนักเตะคนใหม่โดยเฉพาะการจะซื้อเหล่าบรรดานักเตะที่มีราคาแพงบรรดานักเตะอย่างไตเรลมาลาเซีย เจดอนซันโช อันโตนี่ มาคัส แรดฟอร์ด อเลฮันโดร กานาโช หรือแม้แต่ราสมุส ฮอยลุน ล้วนแต่อยู่ใน list ที่จะถูกปล่อยออกไปทั้งนั้น ซึ่งหากว่าพวกเขาทำสำเร็จมันก็จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตลาดซัมเมอร์นี้ของพวกเขาได้อย่างมหาศาลเลยล่ะและกับแบรนด์เอมเบอโมนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาดีลของเอมเบอโมจริงๆและตัวผู้เล่นเองก็ตอบรับการย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะดังนั้นจึงมีโอกาสสูงมากที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงๆแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้มันยังไม่ได้ข้อสรุปและเบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากันอยู่ มาอัปเดตสถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างครับ ซึ่งเป็นข่าวของอันไตบาเยนเดียประตูมือสองที่กำลังหาทางกลับบ้านเกิดตุรกีอีกครั้ง โดยล่าสุดนะครับ Sport Witness ได้เผยผ่านทางซาบาสื่อของตุรกีไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยังสโมสรในตุรกีเพื่อหาทางปล่อยนายด่านมือสองรายนี้ออกจากทีมครับ และตามข่าวก็ได้อ้างว่าทีมผีแดงได้ติดต่อไปยังสโมสรเกิร์สเตเปทีมในซูเปอร์ลีกแต่ทว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากนัก เนื่องจากว่าตัวของบายินเดียเนี่ยต้องการรอดูข้อเสนอที่ดีกว่านี้ก่อนครับ และตลาดก็ยังเหลือเวลาอีกหลายวันให้เขาได้ตัดสินใจด้วย นอกจากนี้ครับยังมีอัปเดตเรื่องของเอมี่มาร์ติเนสนายด่านจอมหนึบของแอสตันวิลล่าเข้ามาเช่นกันโดยทางเบนจาคอบครับได้เผยผ่าน Give Me Sport ซึ่งก็มีฟาบิสโอโรมาโนร่วมรายการอยู่ด้วยว่าเอมี่มาร์ติเนสแสดงตัวอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการจะย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์นี้ และฝั่งแอสตันวิลล่าเองก็ไม่สามารถปฏิเสธความปรารถนานี้ของนักเตะได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับเป็นที่เข้าใจว่าแอสตันวิลล่าน่ะอาจจะเรียกร้องเงินค่าตัวที่มากถึง สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับนายด่านวัย สามสิบสอง ปีรายนี้เนื่องด้วยตัวสัญญายังเหลืออีกตั้ง สี่ ปี และถึงแม้ว่าตัวนักเตะจะแสดงออกว่าอยากย้ายทีมก็ตาม ส่วนในฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งหรือเปล่าสำหรับสู้ศึกซีซั่นหน้า เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชนะครับซึ่งเมื่อวานจาลูกาดีมาซิโอเพิ่งจะรายงานว่า นาโปลีทีมแชมป์อิตาลีกำลังพิจารณาจะดึงปีกวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เข้าร่วมทีม และล่าสุดนะครับสื่อใหญ่อย่างสกายอิตาเลียก็ออกมาให้ข่าวว่านักเตะน่ะได้ say yes ตอบรับการย้ายร่วมทีมนาโปลีแล้วด้วยทำให้ตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่การเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนาโปลีเพื่อหาข้อตกลงการย้ายทีมที่ฝั่งทัพผีแดงของเราน่ะก็ยังคงยืนยันอย่างชัดเจนว่าต้องการที่จะขายขาดแบบถาวรเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ครับในขณะเดียวกันครับหลังจากที่มีข่าวว่านาโปลีสนใจดึงเจดอนซันโชไปร่วมทีมนั้นทางเอเย่นคนดังของแวดวงลูกหนังอิตาลีอย่างวินเซนโชโมราบิโตก็ได้ออกมาเตือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในจุดเสียเปรียบอย่างหนักในการเจรจากับนาโปลีเรื่องการขายเจดอนซันโชเพราะนอกจากตัวสัญญาของนักเตะจะเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีเรื่องของค่าเหนื่อยที่สูงถึงปีละ สิบแปด ล้านยูโรหรือว่าตกสัปดาห์ละเกือบ สามแสนเจ็ดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นรองเมื่ออยู่ในการเจรจาปล่อยนักเตะรายนี้ครับ โดยที่เขาก็ได้กล่าวผ่านทาง Radio ซี อาร์ ซี สื่อของอิตาลีว่ารูเบน อาโมริมแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการจะให้เจดอนซันโชหรือว่ามาคัสแรดฟอร์ดมาซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับทีม ผมจึงคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงต้องลดความคาดหวังลงแล้วล่ะ เพราะว่าพวกเขาไม่มีทางจะเรียกค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ได้หรอกสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว แถมก็ยังรับค่าเหนื่อยปีละ สิบแปด ล้านยูโรอีกต่างหากเดี๋ยวนี้พอจะเป็นไปได้อยู่นะ แต่ก็ต้องดูว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใจแข็งมากขนาดไหน เพราะว่าซันโชก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพคนหนึ่ง และตอนอยู่กับเชลซีก็เล่นได้ดีพอสมควรเลยด้วย และเท่าที่ผมทราบมาคริสเตียโนจุนโตลี่ก็เคยอยากจะดึงตัวเขาไปที่ยูเวนตุสแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อน แต่ว่าสุดท้ายดีลก็ไม่สำเร็จ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโอมาบิราดา ซี อี โอ ของทีมครับที่ได้พูดถึงการแต่งตั้งรูเบนอาโมริมเข้ามารับงานช่วงกลางซีซั่นประมาณเดือนพฤศจิกายนของปีก่อน ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าช่วงเวลาในซีซั่นก่อนนั้น เป็นการปล่อยให้กุนซือชาวโปรตุเกสได้ลองทีมไปก่อนครับ แต่สำหรับผลลัพธ์ในซีซั่นนี้ครับมันจะต้องดีขึ้นและก็ได้มีการประชุมพูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โดยต่อเรื่องนี้ครับโอมาบิราดาได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรามองว่านี่คือการลงทุนเพื่อซีซั่นต่อๆไป เพราะว่าเราต้องการให้เวลารูเบนอาโมริมในการทำความรู้จักกับทีมสโมสรและก็ศึกพรีเมียร์ลีก ดังนั้นพอมาถึงตอนนี้ในเดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบห้า เราก็ได้พูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทีมต้องการอะไรบ้าง มีแผน สองถึงสาม ปีเพื่อสร้างทีมที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ เรามีแผนที่ชัดเจนมากว่าเราจะไปถึงจุดนั้นอย่างไร ซึ่งถ้าหากว่ารูเบนอาโมริมเพิ่งจะเริ่มงานวันที่หนึ่งกรกฎาคมของปีนี้ เราคงจะยังไม่มีความรู้ทั้งหมดนี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เจ็ดถึงแปด เดือนที่ผ่านมาได้ให้อะไรกับเราบ้าง เขาก็เจ็บปวดนะกับผลงานของทีมในศึกพรีเมียร์ลีกของซีซั่นที่เพิ่งจบไป และทีมของเราเองก็เจ็บปวดด้วย นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมรู้สึกว่ามันจะช่วยเราในอนาคตได้มากจริงๆหลังจากนั้นครับโอมาบิราดาได้ให้สัมภาษณ์ต่อด้วยเขาเชื่อว่าตอนนี้ทีมได้ผ่านช่วงเวลาแสนเจ็บปวดมาแล้ว และก็หวังว่าหลังจากนี้ครับทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นโดยต่อเรื่องนี้โอมาบิราดาได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า เรายอมเจ็บระยะสั้นในซีซั่นก่อน แต่เราจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เลย เราได้ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดมาแล้ว เราจะมีทีมบริหารที่ลงตัวมากขึ้น เราจะมีทีมโค้ชและก็ทีมเทคนิคที่อยู่รอบตัวพวกเขาที่เต็มไปด้วยความพร้อมมากยิ่งขึ้นด้วยในฝั่งฟุตบอลเรามีแนวคิดชัดเจนว่าเราอยากจะทำอะไร อยากได้นักเตะแบบไหน อยากเห็นทีมเล่นแบบไหน จะประสานนักเตะจากอะคาเดมี่ยังไงบ้าง จะลงทุนกับนักเตะดาวรุ่งในอนาคตยังไงด้วย ผมนั่งอยู่ตรงนี้และวันนี้และก็รู้สึกมองโลกในแง่ดี และก็เป็นบวกกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะ แน่นอนว่าเราต้องตัดสินให้ถูกต้องหลายอย่าง และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราจะมีความผิดพลาดบ้าง ซึ่งเราจะพยายามลดสิ่งนั้นให้เล็กน้อยที่สุดแต่สิ่งที่เราต้องเลือกคือการสร้างบางอย่างที่ยั่งยืนในระยะยาวจริงไหมล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ